ฮะอะไรนะ คุณเคยไหมครับ ขับรถเหนื่อยๆ กลับจากทำงาน รถติดแสนสาหัส ยิ่งกว่านี่กยอ แล้วจู่ๆ สายตาของคุณก็ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างที่ ฮู้ มันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HaARaiNa ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวชีวิตประจำวันที่คุณจะต้องร้องว่า ฮะ อะไรนะ สำหรับ EP นี้ผมมีเรื่องที่บอกได้เลยว่าเด็ดจัดจ้าน เรื่องนี้มันเริ่มขึ้นเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนครับ ตอนนั้นผมกำลังขับรถกลับบ้าน หลังเลิกงานช่วง 5 โมงเย็น รถติดนรกแตกแถวๆ สี่แยกอโศกมนตรี คือมันติดชนิดที่ว่า คุณจอดรถทิ้งไว้ แล้วลงไปซื้อชาไข่มุกกลับมานั่งจิบในรถก็ยังได้อะครับ ไม่ต้องกลัวรถเคลื่อนที่เลย ผมก็งัวเงียเล่นมือถือไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแสงไฟแดงที่สี่แยกมันเปลี่ยนเป็นสีเขียว ผู้คนก็เริ่มเหยียบคันเร่งตามๆ กันไปช้าๆ แต่แล้ว ฮะอะไรนะ อยู่ดีๆ รถคันข้างหน้าผมมันก็ไม่ขยับครับ คือรถมันเคลื่อนช้ามากๆ ช้าจนผมคิดว่า เอ๊ะ หรือคนขับหลับใน ผมก็มองไปข้างหน้าครับ พยายามจะมองว่าทำไมรถมันถึงไม่ขยับ แล้วสายตาผมก็ไปสะดุดเข้ากับเงาตะคุ่มๆ ตรงกลางสี่แยกครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ล้มหรือเปล่า หรือมีอุบัติเหตุอะไร แต่พอผมเพ่งมองไปใกล้ๆ เท่านั้นแหละครับ ภาพที่เห็นทำเอาผมอึ้งไปเลย ฮะอะไรนะ กลางสี่แยก มันคือชายคนหนึ่งครับ ชายคนนี้รูปร่างผอมสูง ผมสั้นๆ ดูจากเสื้อผ้าแล้วน่าจะเป็นคนทำงานทั่วๆ ไป เสื้อเชิ้ตลายสก๊อต กางเกงสแล็กธรรมดาๆ แต่สิ่งที่เขาทำมันไม่ธรรมดาเลยครับ เขาเต้นครับ เต้นกลางสี่แยกไฟแดง คุณคิดดูสิครับ รถก็ติดแสนติด ผู้คนก็รีบกลับบ้าน แต่ชายคนนี้กลับเต้นแบบ เต้นชนิดที่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อน คงโดนจับเข้าโรงพยาบาลประสาทไปแล้วอะครับ เขาเต้นสะบัด ยกย้ายส่ายสะโพก ยกแขนขึ้นลง หมุนตัว คือทุกอย่างมันเป็นไปตามจังหวะเพลงที่ผมก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน แต่เขาก็เต้นได้แบบอลังการมากครับ ใบหน้าเขายิ้มแย้ม มีความสุข เหมือนโลกนี้ไม่มีอะไรจะทำให้เขาทุกข์ใจได้เลย แม้แต่น้อย ผู้คนในรถที่เห็นเหตุการณ์
ยังไม่จบ ไปดูคลิปเต็มในช่องได้เลย